อืม กำลังทยอยมากกล้วยก็ได้ เพิ่นตัดเพิ่นตัดมาแล้วแต่ทยอยมาเนี่ยนมบางใหญ่เลยโอ้ยแก่หลายจนสุกคาเคียเลย เพิ่นกำลังทยอยมาเนี่ย ก็ขนขึ้นไปเท่าละ สองสามรถซิ่งนี่นะ เห็นนะ เปิดได้เบิ่งก็ได้บ่เอ้ยเห็นบ้างว่า นี่เลยพี่น้องกำลังเลี้ยงกำลังเลี้ยง เพิ่นมากก็ค่อยๆขนขึ้นเรื่อยๆนี่นะ ขนขนขึ้นเรื่อยๆ อือหือก็แข็งบ่ล่ะ ใหญ่เลยนะพี่น้อง ก็ทยอยขนมาเรื่อยๆนั่นล่ะ อืม เห็นบ่ อืม ก็ทยอยมาเท่าละสองสามรถซิ่งนี่ล่ะ ถ้าผมขนขึ้นเรื่องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมื้อนี้บ่ได้เข้าสวนก็เลยบ่ได้บ่ได้ถ่ายทำไอ้เรื่องไอ้บ่ได้ถ่ายทำเรื่องตัดกล้วยให้เบิ่ง แต่สิถ่ายเรื่องไอ้ ขนมาเลี้ยงหั่นล่ะ อืม ก็ให้เพิ่นมาอีกก็สิได้ถ่ายทำตอนที่เพิ่นขนมาหั่น มันบ่ได้เข้าสวนมื้อนี้ อืม ก็ถ่ายให้เบิ่ง มารอเอากล้วยไทสวนนี่ล่ะแต่ว่านัดเพิ่นมา มาร้านรับซื้อนี่นะให้มาร้านรับซื้อจังซี่นะ ใช่ใช่ผมเมื่อยหลายก็เลยไปตัดบ่ได้ไปตัดแล้วไปถ่ายทำบ่ได้นะก็เลยให้เพิ่น ตัดใส่รถซิ่งออกมาเลยนะ อืมเฒ่าหลายแล้วบ่ฮู้ว่าเจ้าของสิไปฮอดไสก็เลยบ่บ่ออกแรงเกินเหตุจังซี้นะ บัดห่าย้านไปก่อนแล้วย้านบ่เห็น เอฟ ซี โดนๆย้าน เอฟ ซี จะได้ถามหาจังซี้นะอย่างน้อยเพิ่นสิถามว่าโอ้พ่อใหญ่หามาหายไปไสจังซี้นะ ถ้าเกิดถ้าผมเสียชีวิตไปแล้ว เฮ็ดเฮ็ดงานเกินเหตุเนี่ย เออหัวใจวายตาย ปุ๊บ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สิถามหาแล้วบัดนี้แม่นบ่ล่ะ ก็บ่อยากหนีจาก บ่บ่อยากหนีจาก เอฟ ซี ไวปานนั้นนี่นะให้ผมก็ได้ อยากเห็นกันโดนๆเห็นแต่คอยฮักหลายฮักหลายที่สุดเลยเขาบอกตามตรงเลยคนฮักหลาย เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกทั่ว ชาวโลกชาว ประเทศเฮานี่ก็ได้ ฮักฮักทุกคนข่อยฮักทุกคนเด้อแท้เด้บ่บ่ข่อยเว้าความจริงเลยเด้ข่อยฮักทุกคนเลยนะ ว่าแต่เป็นเฒ่าแก่ใหญ่หรือเป็นเฒ่าแก่กลางหรือเป็นเฒ่าแก่น้อยก็ตามผู้ใดก็ตาม หรือชาวนาชาวชนบทหยังก็ตามข่อยฮักเบิดทุกคนเลยนะ ก็เกิดเกิดมาเป็นคนแล้วนี่นะ จรรยาบรรณของคนมนุษย์มันก็ มันก็มีมีสิทธิ์ซ้ำกันเบิดนะพี่น้องข่อยบ่ได้แยกแยะกับคือคือคนอื่นเด้ ข่อยบ่เคยแยกแยะพี่น้องกับคนอื่นเด้ ถึงว่าเพิ่นเป็นคนชั้นกลางคนชั้นต่ำคนชั้นสูงก็ตาม ข่อยฮักเบิด ข่อยบ่ถือว่า เจ้ามีทุนน้อยทุนหลายข่อยฮักทุกคนเลย เพราะว่าคนคนเฮาเกิดมามันมีค่าส่ำกันไหม ให้ผมคิดจังซั่นเด้พี่น้อง มีค่าส่ำกันทั้งนั้นเลย แต่ผมก็เลยว่าเฮ็ดจังไดก็ได้มนุษย์มนาขอให้ได้เป็นเพื่อนกันคุยกันด้วยสันมิตรตอนเป็นคนให้ฮักกันคักๆนี่นะอืมฮักกันไว้ดีกว่าซังกันจังซี่นะให้ผมคิดจังซี่เด้ อืมแต่ก็ขอบคุณ YouTube ขอบคุณ TikTok ขอบคุณ Facebook ที่เปิดโอกาสให้ได้ผมได้ถ่ายทำได้ออกเฮ็ดทำคอนเทนต์ทำคลิปออกมาให้พี่น้องชาวโลกให้ได้เห็น กันสินะ มันก็ขอบคุณมากเลยทั้งสามช่องนะช่อง YouTube ช่อง TikTok ช่อง Facebook อืม ถ้าผมก็ได้ แสดงบทบาทให้เพิ่นได้เห็น อืมในช่องสื่อสารเพิ่นสื่อสารส่ง ออกให้ชาวโลกได้เห็นกันนี่นะก็เป็นขอบคุณที่สุดในโลกเลยนะ อืม ผมก็บ่คิดเกิดมาซาเดียวก็บ่คิดว่าสิได้ออกออกทีวีออก นั่นน้ำเพิ่นดอกนี่ก็เพิ่งจะได้ออกนี่ล่ะดีแล้วนี่นะโทรศัพท์รุ่นใหม่เพิ่นให้ คือคือเพิ่นเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ได้ออกทีวีได้ออก ความคิดเห็นได้ออกบทบาทการแสดง ให้กันเห็นทั่วโลกนี่นะขอบคุณที่สุดในโลกเลยยังวะ อืม ขอบคุณอีกครั้งเด้อสาธุขอบคุณครับ